อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นภาพใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้หลายคนก็ติดตามนะคะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่บอกว่าจะกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ครม.สั่งทบทวนเงื่อนไขการซื้อขายที่อยู่อาศัยของชาวต่างชาติแล้วก็ปรับปรุงมาตรการกระตุ้นรอบใหม่ด้วยนะคะขณะที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐยอมผ่อนคลายเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยทั้งเกณฑ์รายได้ของคนที่ไปกู้แล้วก็ยึดระยะผ่อนจากงวดละ 6,000 บาทเหลือ 2,000 บาทค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบปรับปรุงมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมนะคะโดยมีการขยายเพดานราคาที่อยู่อาศัยทั้งมือ1และมือ2จากเดิมไม่เกิน3ล้านบาทเป็นไม่เกิน7ล้านบาทก็สามารถใช้สิทธิ์ลดค่าโอนและจดจำนองเหลือร้อยละ 0.01 หลังจากพบว่าสต็อกที่อยู่อาศัยระดับบนเหลือขายสูงถึงร้อยละ 86 ของที่อยู่อาศัยที่เหลือขายในตลาดค่ะ นอกจากนี้ทางครม.เนี่ยค่ะยังเห็นชอบเพิ่มรายการนำค่าใช้จ่ายสัญญาสร้างบ้านกับผู้รับเหมาในระบบภาษีมาลดหย่อนภาษีได้ล้านละ 10,000 บาทแต่ไม่เกิน 100,000 บาทภายในปีภาษี 2568 ไม่เพียงแค่ลดมาตรการลดค่าใช้จ่ายการทำธุรกรรมซื้อที่อยู่อาศัยนะคะธนาคารอาคารสงเคราะห์และธนาคารออมสินยังเตรียมวงเงินสินเชื่อรวมกันไม่น้อยกว่า 40,000 ล้านบาทค่ะคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำแล้วก็เปิดให้ทำสัญญาผ่อนนานสูงสุดถึง 40 ปีค่ะ
ทั้งรายย่อยและทั้งผู้ประกอบการเป็นไปได้นะครับ ก็มีการลดหย่อนเกณฑ์ภายในนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของถ้าเป็นรายย่อยกู้ซื้อบ้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือปีแรกเนี่ยผ่อน1ล้านต่อ 2,500 บาทเองนะครับ จากปกติประมาณ 6,000 7,000 นะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามสนับสนุนให้ลดค่างวดลงมาให้ผ่อนได้นะครับ
ค่างวดบางคนอาจจะบอกว่าถูกกว่าเช่าบ้านซะอีกนะคะแต่ว่าที่ยากกว่าก็คือการเข้าถึงสินเชื่อธนาคารจะปล่อยกู้ให้หรือไม่ด้วยนะคะนอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยังบอกว่าที่ประชุมครม.ยังขอให้กระทรวงยุติธรรมและกระทรวงมหาดไทยทบทวนหลักเกณฑ์การอนุญาตให้ชาวต่างชาติถือครองอสังหาริมทรัพย์และก็นำกลับเข้าครม.พิจารณาโดยเร็วด้วยค่ะ
ผ่อนปลนให้ยาวได้แค่ไหนยังไง ซึ่งเดี๋ยวทาง ยุติธรรมกับทางมหาดไทยก็คงได้ไปหารือกันนะครับ แล้วก็เรื่องในเรื่องของการพิจารณาในเรื่องของวีซ่าสำหรับคนที่มาอยู่ นานเพื่อที่จะมาอยู่ได้นานขึ้นสำหรับคนที่มา จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ของเรานะครับในลักษณะอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะไปพิจารณากันอีกที รวมถึงในเรื่องของ LTV นะครับ ก็ อยากจะให้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยลองไป ทบทวนพิจารณาดูอีกสักหน่อยว่าจะสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างนะครับ
นายเลิศมงคลวราเวนุชเลขาธิการสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยบอกนะคะว่ามาตรการอสังหารอบใหม่ของรัฐบาลเนี่ยน่าจะช่วยกระตุ้นภาพรวมอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 2 เท่าตัวค่ะหลังจากเกณฑ์การใช้สิทธิประโยชน์ใหม่ครอบคลุมผู้ที่มีศักยภาพในการชำระหนี้และก็ลดความเสี่ยงกลุ่มผู้กู้บ้านราคาไม่เกิน 3 ล้านบาทซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถูกปฏิเสธสินเชื่อสูงกว่าร้อยละ 40-60 เลยทีเดียวนะคะแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลค่ะทบทวนประกาศกระทรวงอนุญาตให้ชาวต่างชาติซื้อที่ดินในโซนที่มีการใช้นอมินีทำธุรกรรมอยู่แล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นในพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะในจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งน่าจะช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ได้และรัฐเนี่ยจะได้สามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นนะคะซึ่งมาตรการที่ออกมาเนี่ยค่ะก็มีปฏิกิริยาจากภาคอสังหาริมทรัพย์ออกมานะคะ7สมาคมที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็แน่นอนละค่ะก็ต้องมาขอบคุณครม.ที่
ครับ
อา
มีการเคาะมาตรการนี้ออกมานะคะเพราะว่าถ้าตามที่เรารายงานเนี่ยคุณผู้ชมคือบ้านที่ราคา7ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยค่ะคือ7ล้านบาทลงมาเนี่ยมีอีกเยอะเลยแล้วก็ยังค้างสต็อกอยู่อีกมากนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยเขาบอกว่ามีความสามารถนี่แหละที่จะซื้อบ้านได้อย่างคุณเชอสารอาจจะมองไว้
ครับ อืม อืม
ว่า3ล้านเนี่ยอาจจะไม่พออาจจะสักประมาณ4ล้าน5ล้านแต่แรงจูงใจไม่
อา
ครับ
มากพอแต่พอเขาลด
ครับ
ค่าธรรมเนียมจดจำนองปุ๊บคุณเชอสารอาจจะแบบว่าโอเคไป
อืม อ๋อ
ซื้อเลย
ไม่แ
ทำให้คุณจ่ายจาก หลักหมื่นเนี่ยเหลือหลักพันอะไรอย่างเงี้ย
อา
ต่ผมก็กังวลตรงนี้ไงคุณสิริมาที่บอกว่าบางทีเนี่ยกลุ่มคนที่กู้บ้านอ่ะเอาแค่ไม่เกิน3ล้าน
ค่ะ
ครับ
ถูกปฏิเสธสินเชื่อสูงกว่าร้อยละ40 ถึง 60อ่ะ
โอ้โฮ
อ่า
ถ้าผมยื่นไปแล้วผมจะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่ามันค่อนข้างเยอะนะมันเกินครึ่ง
อา
ค่ะ
คือครึ่งครึ่งเลยยื่นไปได้อนุมัติสินเชื่อ
ครับ
ค่ะ
แต่ยื่นไปแล้วอยากจะได้บ้านก็จริงมีมาตรการจูงใจก็จริงแต่ถูกธนาคารปฏิเสธอยู่ดีอ่ะ
อืม
ค่ะแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลเขาก็ไปหวังอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ใช่กลุ่มที่ถูกปฏิเสธ
อ๋อ
อาจจะเป็นกลุ่มที่มีความสามารถในการที่จะชำระหนี้หรือว่ามีความสามารถในการเข้าถึงอสังหาริมทรัพย์อาจจะอยากจะขยายบ้านช่องหลังใหม่ๆคุณวิริศ
ครับ
ครับ
อาจจะอยากจะขยายครอบครัว
อา
มีบ้านอีกสักหลังหนึ่งมี
ครับ เอ๊ะ
อืม
แรงจูงใจเพิ่มขึ้นในช่วงนี้
ครับ
เอ๊ะ
ก็อาจจะไปซื้อได้
เอ๊ะคุณวิริศจะขยายครอบครัวมีบ้านอีกหลังหนึ่ง
คือยกตัวอย่าง
อา
อ่า
เอาเป็นบ้านที่อยู่อาศัยครับ
เอาบ้านที่อยู่อาศัยใช่ไหมฮะอ่า
อาใช่
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะก็หลายคนก็บอกนะคะว่าน่าจะช่วยทำให้อสังหาริมทรัพย์เนี่ยได้มีความคึกคักมากยิ่งขึ้นเพราะเมื่อไหร่ที่เราซื้อบ้านเพิ่มเนี่ย
<chuckles> อืม ครับ
ธุรกิจอื่นๆมันจะคึกคักตามไปด้วย
อาใช่มันต่อเนื่องกันถูกต้อง
คุณต้องซื้อที่นอนด้วยคุณต้องซื้อโซฟาด้วย
อืม
ใช่
คุณอาจจะต้องไปจ้างผู้รับเหมามาปูกระเบื้องเพิ่มเติมหรือว่า
อ
ตกแต่ง
ต่อเติมเพิ่มเติมด้วยมันก็จะทำให้เงินสะพัดเข้าสู่ระบบมากขึ้นด้วยนะคะ
า
ครับ
ครับ